มาวันนี้เราจะมาเล่น zola The Moment บวกห้านะครับ เพื่อนผมตีติดที่จริงมันติดเป็นเดือนแล้วแหละเนี่ย stat ก็จะประมาณนี้แหละโอ้โหแต่ปีนี้เป็นปีที่ไม่มี speed dribbler แต่ผมไม่มั่นใจว่าปีอื่นมีหรือเปล่า สูง ร้อยหกสิบแปด แต่มี power header คือโหม่งดีกูจะหลุดวิ่ง ร้อยสามสิบหก นะครับ มาดูทองแล้วกันทองมีฟรีคิกเฮ้ย ยิงฟรีคิกดีเหรอฟรีคิกยิงโค้งเลี้ยงบอลคือสายพิวนั่นเองแล้วก็สมดุลคือแบบแข็งแล้วกันเวลาแบบเราครองบอลอยู่อะไรเงี้ยไม่เซอะเวลาโดนเบียดในฟูเชลซีนะครับหน้าเป้าก็จะเป็นโมราต้ายิงคู่กับ zola แล้วก็ปีกซ้ายขวาจะมีโจโคกับเอ็นคุนคู ซี ดี เอ็ม จะเป็นอ่าเอนโซกับกุลิตนะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กสองตัวลูดิเกอร์โทโมรีแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาเบนชีเบลกับลิดเจมแต่เรามีพาร์เมอร์ด้วยนะเพื่อนผมแม่งตีติดแต่ผมเล่นพาร์เมอร์แล้วกันว่ะนี่ stat ถือว่าน้อยแต่เป็นปี top สุดในบวกแปดนะครับโคตรสุดสนนราคาอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านล้านแต่ไม่รู้ว่านอกเท่าไหร่เพราะว่าไม่เคยเห็นใครซื้อขายเลยเว้ย เอ๊ะกุลิตว่ะนี่ไง เอ็นนักเรียนเฮ้ยเอ็นนักเรียนเอ็นนักเรียนเดี๋ยวจะ killer pass ให้ zola นะครับ นี่ไงและ zola กูเอาให้ไงโอ้โหดูดิ
ทำประตูได้
killer pass by เอ็นนักเรียนนะครับผม zola จบสกอร์
high class จริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ใน
เฮีย ลองยิงลูกแรกก็เข้าเลย
ก็เป็นลูกยิง
กุลิตโมราต้าพาเมอร์ zola ปั่นทองจริงไหมครับเดี๋ยวเรามาลองดู เต็มข้อแล้วกัน
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ยิงหักข้อเบาๆวะนะไม่ได้ยิงแรงนะ
เขาพลาดแล้วเลยบันทึกเกมลุกไม่ได้เพียงยังครองบอล
โอเคครับผมโซล่าครับผมโซล่า first touch อย่างเดียวเลย จ่ายให้โมราต้ารอ zola วิ่งขึ้นไปโอ้โหโมราต้าจ่ายโคตรดีโมราต้าจ่ายโคตรดี
คล่องแคล่ว
zola ยังได้อยู่ zola ยังได้อยู่โอ้โห
เขาแฮตทริกได้เขาฟอร์มดีจริง
เสียงนักพากย์เบาไปเอ้ยโอ้โหโมราต้าเล่นดีจังวะ โมราต้าเล่นดีจังวะแล้ว zola ผมยังไม่ได้กดให้มันหาช่องเลยนะเพื่อนดูดิมันวิ่งไปแล้วอ่ะ ผมไม่อยากจ่ายแต่แม่งอันนี้ เดี๋ยวผมจะปั้นมัน zola ไปไป zola อยู่ไหนโอ้ zola อยู่หน้าสุดเลยเหรอ เอาไป ต่อเออหนึ่งทีอุ้ย
แล้ว
เอาสวยสวยเอนโซพลาเมอร์พลาเมอร์เฮียอะไร zola นี่ไงล้อหลอกแล้วปั่นทองไง ลูดิเกอร์นะเว้ยลูดิเกอร์นะเว้ย
เป็นคิวที่แย่งบอลกลับ
โมราต้านะเว้ยเอาโมราต้าไปก่อนไป สองเท้าด้วยป่ะปีนี้
กำลังพับสนามบุก
อยากให้ zola ว่ะ
สถานการณ์นี้ครับ
นี่ไง
แล้ว
ยืนตำแหน่งดีมากครับผม มารีบวกแปดถูก
นั่นก็เหมือนกับการป้องกันมากกว่า
และ zola กูเอาจริงและ zola กูเอาจริงและ zola กูเอาจริงเอากูออกมาตอกเอ๋อหนึ่งทีขยับโกเหรอโอ้โห
ผ่าน เป็นการยิงสองประตู
อย่าลืมนะว่ามันไม่มี speed dribbler ผมอยากหาหาลูก power เฮ้ยเฮ้ยดูมันวิ่งดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยสมดุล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 ไอ้เชี่ย
นี่คือประตูที่ เป็นวันที่เขา
นี่คือพลังแห่งค่าสมดุลทอง
สมบูรณ์แบบจริงๆครับ
ไปไหนมึงอะ ไป zola ช่องเลย zola ช่องเลยและแทงโดยโมราต้าครับผมมาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮีย
โซล่า
low shot เสาสองอุ้ย
แล้วก็ เข้าไป ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ไอ้ชี้ยิงยังไงก็เข้า
ก็เป็นลูกยิงที่เปลี่ยนเกม
ยี่สิบห้านาทีจัดไปสี่ลูกในแรงนะครับนี่ในแรงนะ
เลยนะครับในสถานการณ์ที่กดดัน
คืนบอลให้กับเพื่อน
มาดิ ดูดิ
โซล่า
โมราต้า ต่อเอ๋อหนึ่งทีรอ zola ครับผมจัดไปเลยและ zola ไม่เข้าบอลแบบนี้ก็โดนดิสีเขียวอ่ะ
ทำประตูได้
เชี่ย เกินไปว่ะ โมฮัมเหม็ด zola ผมวิ่งแล้วหาช่องและพลามเมอร์ผมออกปีกไงพลามเมอร์ตัวแบกเชลซีตัวแบกเชลซีหมุนหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยไม่ล้มนะถือว่าค่าสมดุลน้อยแต่ไม่ล้มนะครับจ่ายให้ zola ก่อนตอนนี้
ได้
และ zola low shot โอ้โห
แล้วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
zola ผมหา zola อยู่โอ้กูเจอเจอแล้วแม่งอยู่ลึกเลยสัตว์มา
เป็นคุณครู
zola มา
นี่
และ zola กูเอา
ทำประตูได้
เออ
ทั้งสองทีม
เกมลับใช่ไหมเพื่อนอ่ะดูนะ
เพื่อ
เราสังเกตเวลาผมคุมตัว
โยฮันครับ
อ่ะผมผมคุมเอนโซอยู่แล้วผมจะกดให้บอดเข้า เนี่ยจังหวะไหนที่คิดว่าแม่งเข้าเข้าแล้วเราได้บอลแน่ๆเราค่อยเข้าเว้ยจังหวะนี้ก็คืออย่าอย่าเพิ่งบุกมากอ่ะประมาณนี้มันจะจ่ายตัวบนเดี๋ยวแล้วก็เข้า
เบคแฮม
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
เลยเห็นปะ เนี่ยมึงต้องมั่นใจว่าแบบมันมันต้องมี
โซล่า
sense นิดนึงอ่ะเพื่อนเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะรู้เองรู้เหลี่ยมเองอ่ะอันนี้วิ่งไม่ไหวอย่าอย่าฝืนครับ
เขาสามารถยิงประตูได้
รู้ว่า เล่นบ่อยๆเราจะรู้ว่าตัวเนี้ยเวลาแตะบอลปุ๊บแม่งมันจะวิ่งได้ปะวะมันจะ
เล่นดีแต่ว่า เสียบอลให้คู่ต่อสู้
first touch หายปะวะไม่หายเว้ย แบบนี้เหมือนกันปิดตัวบน โอเคไม่จ่ายแล้วปิดตัวตรงตรงกลางโอเคปิดหมดไม่ได้จ่ายไม่ได้อะวิ่งปิด
เบคแฮม
หลักๆอ่ะผมจะยืนปิดตัวที่มันจะจ่ายแล้วก็ให้บอดเข้าอีกตัวหนึ่ง
ส่งไปมา
วิธีการให้บอดเข้ากด อาร์ หนึ่ง ครับ หรือปุ่มปั่นเนี่ยเห็นปะ
ดักบอลได้ทำให้
วิ่งมาแทรก
คู่แข่งเสียการครองบอล
ตัวที่มันจะจ่ายเนี่ยแล้วเอ็นคุณครูผม first touch หายผมมั่นใจว่าแม่งจะวิ่งได้ก็วิ่งไปเลย แล้วก็จังหวะเนี้ยมันมีหลายหลายแบบนะเปิดบอลจ่ายเข้าในผมเลือกจ่ายเข้าในแล้วกันพลาเมอร์
ได้โอกาส
พลาเมอร์อย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่าตัวโยงโอเคเอ็นคุณครูปั่นซ้าย
มันอันตรายดูว่าใครจะ
โอ้โหติดไอ้สัตว์ ผมคุมเอนโซอยู่นะตัวกลางมันจ่ายแน่วิ่งเข้าบอลเห็นปะ มันต้องต้องรู้อ่ะต้องรู้ว่าเขาจะจ่ายไปตัวไหนอ่ะ
อาลาบ้า
เปเล่
วิธีการดูว่าเขาจะจ่ายไปตัวไหนก็คือตัวไหนว่างๆอ่ะมันยืนเดี่ยวๆอ่ะไม่มีตัวปิดมันจะจ่ายตัวนั้นแหละ
กุลิต
ส่งคืน
แต่ถ้าเจอนักแข่งแบบเป้งๆก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
เบคแฮม
นักแข่งเขารู้เหลี่ยมรู้มุมเยอะ อ่ะผมใช้คุมเอนโซนะ อ่ะเข้าบอลแน่ๆโอเคเห็นปะอ้าวเฮียกูจ่ายพลาดเอง
จังหวะที่ เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
อ่ะปิดอยู่ปิดอยู่จ่ายไหนอ๋อจ่ายบนนี่เห็นปะเอนโซผมบังอยู่
อาลาบ้า เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่ง
มาดิกูไปเองนะ กูไปเองนะ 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 กูไปเองนะกูไปเองนะกูไปเองนะไอสัตว์โซล่าของจริงอ่ะโยนอ่ะดูนะเกมเกมลูกผมนะผมจะให้ปีกอ่ะปีกเอ็นคุณครู
ประตูได้
คือปีก สี่สองสองแผ่นเนี้ยปีกแม่งต้องโหดเว้ยต้องวิ่งเร็วอ่ะคิดง่ายอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดิ ตอกมาแล้ว ผมจะให้ zola
สร้างโอกาสได้ดีมาก
ผมจะให้โซล่า
นี้
กูบอกแล้วไง
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เนี่ยหลักๆคือเกมลุกคือออกปีกหรือไม่ก็พยายามต่อบอลแล้วให้แบบ ค่อยๆขยับขึ้นไปทีละนิดแต่ถ้าเราเล่นแบบสายแทงทะลุก็เล่นได้หลักๆต้องมี
เป็นสองประตูที่มากๆ
first touch กับแทรกซึมให้กองหน้ากับปีกเว้ย
ออกนำสองศูนย์ แทบจะไม่เสียบอลนะครับในเกมนี้
มันจะเล่นง่ายง่ายกว่าเดิมมากๆแทรกซึมก็คือกดแล้วให้กองหน้ามันวิ่งขึ้นหน้าตัวไหนไม่มีมันก็ถือว่าวิ่งอยู่นะอ่ะดูนะผมจะจ่ายกุลิตแล้วดูเอ็นคุณครูนะเว้ยเห็นปะ
กุลิต
มันจะวิ่งขึ้นหน้าแล้วก็แบบจ่ายบอลออกปีกอ่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเล่นเปิดบอลหรือเราจะเล่นต่อบอลเข้าในแล้วค่อยยิงอะไรเงี้ย
บอลพลาดแล้วเลยขึ้นเกมบุกไม่ได้เสียการครองบอล
ต่อบอลยิงไกลหรือไม่ก็แบบเลี้ยงเข้ามายิงเองเหมือนที่ผมช็อตโซล่าเมื่อกี้
อาลาบ้า โยนครับ
วิ่งมาแล้วจ้าโอเคสวยมูราต้า
นั่นก็ดีต่อการป้องกันมากกว่า
นี่เกมลุกผมเอ็นคุณครูกุลิต
กุลิต
ไหลมา
โซล่า
ไหลเรื่อยๆมันวิ่งมาปิดก็ไหลไปเรื่อยๆไหลไปไหลไป
ต่อบอลได้ดี
ไหลไปโอเค โอเค
กุลิต
แบบนี้
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
แบบนี้หามุมปั่นหามุมยิงไกลก็ได้ หรือมึงจะต่อบอลเข้าไปในกรอบก็ได้อะ zola เอากูให้
มีโอกาสเปิดบอล
zola ไอ้สัส มันวิ่งหาช่องอย่างดีเมื่อกี้
เป็นลูกยิงที่คมกริบลูกนี้พุ่ง
อะ โอ้โห ประมาณนี้เกมลุกอะ
กะจังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก
มาแล้วโซล่าผมเอาจริงแล้วตอนนี้ และ zola ผมเอาจริงแล้วนะครับตอนนี้ และ zola ผมเอาจริงแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห
ได้ประตูแล้วมันทำให้พวกเขานำในนาทีสุดท้าย
ชนคานเข้านาทีบาปเก้าสิบบวกสี่
โมลาต้า
มาเมื่อยแต่เมื่อละคิดละหอได้แต่มึงเห็น zola ปะดูนะคิวเลอร์ผ่านนะเงี้ยว หมุนหนึ่งที
โอกาสมาถึงแล้ว
ยิง
นั่นเป็นสกอร์ที่
ผมก็ไม่ค่อยทำเพราะอะไรผมทำไม่ไม่ค่อยติดเหมือนกันแต่รู้ว่ามันกดอย่างไรกด fake shot อะ
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
แต่ zola เอาให้นะลูกนี้ เนี่ย
เป็นลูกที่คมกริบคน
และ zola เอาให้เลย สภาพ เพราะกูก็เป็น มาดิมาดิอุ้ยอุ้ยเฮียเร็วจัดเร็วจัด
เวลา โอ้เขาผ่านไปแล้ว
มาดิแล้วกูปั่นเสาแรก
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้
มาแล้ว zola โมฮัมเหม็ด
โซล่า
zola อันนั้นมันซาร่ามาแล้วผมจะโรช็อตเสาสอง
ทำประตู
เฮ้ย ลอดดาร์กเลยหล่อเกินไปป้าดิดิเย zola เอ็นนักเรียนเปิดหมวกให้ zola หน่อย zola ไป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 เปิดหมวกให้ zola นะเอ็นคุณครูนะหักลงสี่สิบห้าแล้วเปิดโอ้โหให้
มีโอกาสเปิดบอล
zola ไอ้ซัด
โอ้ลูกนี้